น้ำตาลแฝงความเครียด ความเห็นจริงที่จะทำให้คุณต้องการปรับพฤติกรรม ความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญที่สามารถส่งผลต่อสุขภาพของคุณได้อย่างมาก พร้อมทั้งเป็นปัจจัยสำคัญในการเกิดโรคเบาหวาน ทำให้ความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญที่คุณควรต้องการปรับพฤติกรรมเพื่อป้องกันโรคเบาหวาน โรคเบาหวานสะสมกว่า หกจุดห้า ล้านคนในประเทศไทย และมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นปีละกว่า สามแสนห้าหมื่น คนที่น่ากังวลคือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยไม่รู้ตัวจนกระทั่งเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง อายุรแพทย์ชำนาญการโรคเบาหวานชาญวัฒน์ ชวนตันติกมล ศูนย์เบาหวานต่อมไร้ท่อและควบคุมน้ำหนัก โรงพยาบาลวิมุตขอบหน้าที่ความเชื่อว่าคนที่ไม่ติดหวานจะไม่เสี่ยงโรคเบาหวานแต่ความเจริญเติบโตของอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรต เช่นข้าวขาวขนมปัง และผลไม้สุกจัดจะนำไปสู่การรับ น้ำตาลแฝง ทำให้ความเจริญเติบโตของอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรต เป็นกลูโคส และเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด นอกจากการกินความเครียดยังเป็นปัจจัยสำคัญที่สามารถส่งผลต่อสุขภาพได้อย่างมาก การเครียดส่งผลให้ร่างกายต่อมหมวกไตหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีน ซึ่งสั่งให้ตับปล่อยน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อให้ร่างกายพร้อมรับมือกับสถานการณ์หากความเครียดสะสมต่อเนื่อง จะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานชนิดที่สองได้ อายุรแพทย์ชาญวัฒน์พร้อมกับความเห็นจริงว่าความเครียดส่งผลให้หลายคนกินคลายเครียด โดยเฉพาะของหวานหรืออาหารไขมันสูง ซึ่งนำไปสู่วงจรอันตราย เครียดกิน น้ำตาลขึ้น เครียดซ้ำ ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดยากและบั่นทอนสุขภาพโดยรวม สำหรับผู้ที่มีอาการปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยเหนื่อยง่ายน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ แผลหายช้ามองเห็นภาพเบลอ หรือมีสมาธิลดลงควรรีบเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคเบาหวาน โดยเร็วรวมถึงผู้ที่มีพ่อแม่เป็นเบาหวานอายุเกิน สามสิบห้า ปีหรือมีภาวะเครียดเรื้อรัง แพทย์แนะนำว่าการตรวจเบาหวานทำได้ โดยตรวจค่าน้ำตาลสะสม เอช บี เอ หนึ่ง ซี หรือการตรวจน้ำตาลหลังอดอาหาร เอฟ พี จี แม้โรคเบาหวานจะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่สามารถควบคุมให้ระดับน้ำตาลใกล้เคียงปกติได้ โดยเฉพาะหากตรวจพบเร็วและปรับพฤติกรรมอย่างจริงจังเช่นลดน้ำหนักออกกำลังกายสม่ำเสมอ และจัดการความเครียด ทั้งนี้การป้องกันโรคเบาหวานสามารถทำได้ด้วยการลดอาหารหวาน มันเค็มออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ และดูแลจิตใจให้ผ่อนคลาย พร้อมตรวจสุขภาพประจำปีอย่างต่อเนื่อง โรคเบาหวานมักเกิดจากวิถีชีวิตที่ไม่สมดุลมากกว่าการกินของหวานที่เพียงอย่างเดียว อยากให้ทุกคนรู้เท่าทันความเครียดกินและออกกำลังกายอย่างพอดี ก็จะช่วยให้ร่างกายผลิตอินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันโรคได้ในระยะยาว อายุรแพทย์ชาญวัฒน์ชนตติกมล